วันอาทิตย์ที่ 5 มกราคม พ.ศ. 2568 ยามเย็นนะครับ นี่ก็ เมล็ดทานตะวันครับ ตอนนี้เวลา 18:42 น.เมล็ดทานตะวันนี่ก็ ล้าง 3-4 น้ำอ่ะ แล้วก็แช่น้ำประปานั่นแหละ แช่อยู่ประมาณ 8 ชั่วโมง แล้วก็ 8 ชั่วโมงเสร็จก็ เอามาบ่มในผ้า เศษผ้าครับ นี่ผมก็ใช้เศษผ้าแบบเนี้ย เศษผ้าชุบน้ำอ่ะ แล้วก็เอาเม็ดเข้าไปแล้วก็ห่อไว้ ผมบ่มอยู่ประมาณ 17 ชั่วโมง 17 ชั่วโมงอ่ะ มันก็ ไม่ได้ออกมายาวนะรากก็ บางเม็ดก็ นิดๆหน่อยๆ บางเม็ดก็ เดี๋ยวลองดู อันนี้ก็ ข้างล่างนี่เป็นพีทมอสนะ พีทมอส คือมันไม่มีดินนะที่นี่ มัน มีดินแต่มันเป็น ใส่หินภูเขาไฟไปแล้วมันใช้ไม่ได้ มันเป็นเม็ดอ่ะ นี่ก็ใช้พีทมอสแล้วกัน เดี๋ยวเราก็จะเอาพีทมอส โรยครับ โรยกลบ อันนี้มันทำอันนี้เพราะว่าพีทมอสจะได้ลงไปอยู่ในกระบะผสมดินไง เดี๋ยวเราจะเอาดิน ไปใช้อย่างอื่น ส่วน ถ้าเกิดว่า หลังจากเราตัดแล้วเนี่ย ดินไอพีทมอสตัวนี้เราก็ยังเอากลับไปใช้ ปลูกอย่างอื่นได้เหมือนเดิม ช่วงนี้อากาศมันเย็นนะ มันต้องกบหมดหรือเปล่า กบหนาไปไม่ดีมั้ง พอแล้ว หนา หนาเลยนี่เนี่ย นี่ก็ รดน้ำประปาครับ ชุ่มๆครับชุ่มๆ นี่ผมก็เพิ่งหัดทำนะ ถาดนี้ผมมีอยู่แล้วเพราะว่า ก่อนหน้านี้เอาไว้ เพาะเคลไปหยิก น่าจะพอนะคงไม่เน่า ปึ๊บ แล้วก็ ชวบชวบ โอเค แวบ ไม่รู้จะเอาอะไรทับ อันนี้เป็นถาด รองเข่ง <laughs> ใส่หินภูเขาไฟไว้นะ หนักหนัก เกี่ยวเปล่า เดี๋ยวค่อยมาว่ากัน มีหล่อน้ำแน่เนี่ย กันมดแมลงขึ้น เดี๋ยวค่อยมาว่ากันอีกทีว่าจะยังไง